Ever since the day that you went away.
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับกบในช่อง Kopnantiya อีกแล้วนะคะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะทำเอาใจหลายๆคนเลยนะคะเพราะมีคนขอเข้ามาเยอะมากนะว่าอยากให้กบมารีวิวของถูกและดีหน่อยนะคะซึ่งวันนี้นะคะกบเลือกของที่กบแบบใช้แล้วชอบรู้สึกว่าคุณภาพมันดีมากจริงๆเกินราคาเลยแหละเพราะราคาย่อมเยาทุกตัวเลยนะคะเลือกมาทั้งหมด9ชิ้นนะของที่กบเอามาคือไม่ได้มีหมวดหมู่อะไรทั้งสิ้นนะเรียกว่าเห็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ใช้แล้วชอบอะไรเงี้ยก็หยิบมาเลยนะคะแต่เรียกได้ว่าคุณภาพดีเกินราคาทุกชิ้นนะคะไปซื้อตามกันได้ไม่ผิดหวังแน่นอนอาจจะมีอะไรบ้างนะคะไปดูกันเลย อย่างแรกเลยนะคะก็คือนี่เลยนะคะสีผึ้งทาปากแม่เลียบนะคะตัวนี้คือแทบไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะคะโด่งดังมากคนรีวิวเยอะมากนะคะเพราะว่าใช้ดีจริงๆนะคะจะขึ้นชื่อในเรื่องของใครที่ริมฝีปากดำคล้ำเนี่ยทาแล้วแบบได้ผลกันทั้งนั้นเลยนะคะริมฝีปากก็จะกลับมามีสีชมพูเรื่อยๆอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วใครที่มีปัญหาปากแห้งลอกแตกเป็นขุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือใช้ดีมากจริงๆทุกคนสิ่งที่ผมไม่ชอบสำหรับสีผึ้งตัวนี้ก็คือกลิ่นอะมันแบบมันมีความเหมือนพวกน้ำอบเหมือนธูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเวลาทาไปแล้วมันจะรู้สึกแบบกลิ่นมันแรงไปนิดนึงนะคะแต่บางคนถ้าชอบกลิ่นแนวนี้ก็อาจจะชอบนะคุณสมบัติของเขาก็คือตามที่บอกตอนแรกเลยนะคะว่าสามารถทำให้ปากที่แบบหมองคล้ำเนี่ยบางคนทาลิปสติกบ่อยหรือบางคนแบบเลียปากบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะปากมันก็จะมีความหมองคล้ำมากขึ้นเรื่อยๆนะตัวนี้เอามาทาปากแล้วก็ขัดขัดขัดนิดนึงนะคะเขาก็จะช่วยแบบขจัดเซลล์ผิวเก่าที่ริมฝีปากออกไปนะคะริมฝีปากเนี่ยมันจะค่อยๆมีความชมพูมากขึ้นนะแล้วนอกจากนี้ก็คือเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะริมฝีปากไม่แห้งแตกลอกเนาะวิธีการใช้ที่กบชอบก็คือกบชอบทาก่อนนอนนวดๆหน่อยนึงนะคะแล้วก็พอตื่นมาเนี่ยก็เอาผ้าชุบน้ำอุ่นเนี่ยมาขัดริมฝีปากเบาๆนะคะมันก็เหมือนเป็นการแบบสครับไปในตัวหรือบางทีก็จะเอาตัวแม่เลียบเนี่ยนะคะมาผสมกับพวกน้ำตาลทรายแล้วก็มาทำเป็นสครับขัดริมฝีปากนะคะอันนี้ก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ดีมากๆเลย ตัวต่อไปที่ยังไงก็ต้องเข้ารอบอ่ะก็คือนี่เลยนะคะ Himalaya Under Eye Cream นะคือแบรนด์เนี้ยนะใช้ดีหลายๆตัวเหมือนกันนะคะแต่นี่คือสิ่งที่กบใช้แล้วชอบที่สุดเลยนะคือสำหรับตัว Under Eye Cream เนี่ยนะคะไซส์ 15 ml เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ199 บาทแต่ว่าของกบเนี่ยคือ 25 ml ราคาถ้าจำไม่ผิดนะจะอยู่ที่ประมาณ200 ปลายๆนะคะขึ้นอยู่กับร้านที่ซื้อนะคะแต่ก็คือเขาก็จะมีขายที่ร้านวัตสันหรือว่าพวกแบบซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปในห้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแบรนด์นี้ผลิตภัณฑ์เขาว่าจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะแล้วตัวนี้ดีมากตรงที่เขาจะช่วยลดเรื่องริ้วรอยนะคะแล้วก็ใครที่ตามีความเป็นแพนด้าใต้ตาหมองคล้ำไม่สดใสอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือช่วยได้ดีมากโดยเฉพาะกบแบบเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้ค่อนข้างหนักแล้วใต้ตาเนี่ยจะมีความหมองคล้ำความดำนะคะหรือบางทีนอนน้อยเงี้ยใต้ตาก็จะแพนด้าขึ้นมาทันทีจะบอกว่าตัวนี้ได้ผลใครว่าถูกและดีไม่มีอยู่จริงนะคะขอเถียงขาดใจเลยเพราะว่า มันราคาย่อมเยามากใช่ป่ะเวลาที่เราเอามาทารอบดวงตาเราก็จะมีความแบบไม่เสียดายก็โบกไปได้เลยนะคะแล้วความหมองคล้ำที่เกิดจากการนอนน้อยเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยมันหายไปทุกคนรอบดวงตาจะดูแบบสดใสขึ้นมากๆเลยนะคะก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะอันนี้คือใช้ดีมากจริง ต่อไปก็จะเป็นมาสก์หน้านะคะตัวนี้ดังมากนะทุกคน Leader Snail Intense Plus Mask นะคะเป็นแผ่นมาสก์หน้าที่ดีมากสำหรับคนที่มีปัญหาสิวมีรอยสิวมีจุดดำที่เกิดจากสิวต่างๆนะคะส่วนตัวกบใช้เรารู้สึกว่าพวกรอยสิวจุดด่างดำแล้วก็สิวผดสิวอุดตันอะไรเงี้ยนะคะมันหายไปแต่ช่วงที่ใช้เนี่ยคือต้องใช้ค่อนข้างถี่นิดนึงนะแบบวันเว้นวันอะไรเงี้ยสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยรู้เรื่องเลยนะคะแล้วก็ความหมองคล้ำต่างๆความไม่กระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันหายไปผิวหน้ามันจะดูสดใสดู bright มากนะคะราคาดีมากๆนะคะราคาแผ่นละ39 บาทนะคะหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะตามร้านวัตสันอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีขายนะคะถ้าใครขยันหน่อยอะมาสไปทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะสักอาทิตย์หนึ่งก็จะรู้เรื่องแล้วหรือถ้าอย่างน้อยๆก็วันเว้นวันก็ได้นะคะมันสามารถกำจัดพวกรอยสิวรอยดำได้ดีมากจริงๆค่ะ ต่อไปนะคะเอาใจคนที่ชอบแต่งหน้านิดนึงนะคะตัวนี้คือคอนซีลเลอร์นะคะของคอลเลกชันนะ Lasting Perfection Concealer นะคะซึ่งของกลุ่มเนี้ยมันค่อนข้างแบบเยินๆนิดนึงอ่ะอันนี้เนี่ยหาซื้อได้จากร้านพวก drugstore ทั่วไปเลยนะทุกคนแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตบางที่ก็จะมีขายนะคะราคาแท่งละ279 บาทเท่านั้นจากประสบการณ์การใช้คอนซีลเลอร์ต่างๆนานามานะทุกคนอันนี้เป็นของถูกที่คุณภาพแบบดีงามมากจริงๆเกินราคามากนะคะคือตัวเนี้ยส่วนใหญ่อะเขาชอบเอามาทาใต้ตาแต่กบจะเอามาปิดพวกรอยสิวรอยดำต่างๆทุกคนเนียนกริบและสามารถอยู่ไปได้ทั้งวันเลยนะแล้วที่ชอบมากๆคือมันไม่ได้ทำให้ผิวเราอุดตันไม่ทำให้เกิดสิวตัวเนี้ยพวกบล็อกเกอร์ทั้งไทยทั้งต่างประเทศอะรีวิวเยอะมากว่ามันใช้ได้ดีใช้ได้ผลมากๆนะคะแล้วคือกบอะลองใช้เมื่อหลายปีก่อนแล้วหลังจากนั้นก็คือซื้อมาตลอดเลยไม่สามารถขาดได้เลยเพราะใช้ดีมากจริงๆเขาจะมีให้เลือก4สีหนึ่งก็จะเป็น Fair เนาะก็คือเป็นผิวขาวสูตรแล้วก็เป็น cool medium จากนั้นก็จะเป็น warm medium แล้วก็ dark นะคะซึ่งส่วนตัวเนี่ยกบใช้ Fair เรารู้สึกว่ามันเข้ากับสีกบมากที่สุดแต่ว่าสาวไทยส่วนใหญ่อะเขาจะเป็นสีที่2กับสีที่3แนะนำจริงทุกคนเพราะว่าเนื้อดีมากแล้วก็ปกปิดแบบเนียนกริบเลยนะคะแค่แบบในครั้งแรกก็คือปิดได้เลยพวกรอยสิวต่างๆหายหมดนะคะไปซื้อมาเลยดีจริงๆต่อไปนะคะก็จะเป็นอายไลเนอร์ตัวที่ผมแนะนำเลยนะคือ Maybelline Hyper Glossy นะคะตัวนี้คือถูกและดีของจริงเพราะราคาแค่149 บาทเท่านั้นนะคะหัวแปรงเขาเขียนง่ายมากทุกคนหัวแปรงเล็กๆแบบนี้เนาะแล้วตัวเนื้ออายไลเนอร์เขามันจะเป็นแผ่นฟิล์มทุกคนมันติดนานมากทุกคนคือทางแบรนด์เขาเคลมว่ามันสามารถอยู่ได้25 ชั่วโมงนะคะส่วนตัวกุ๊บก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่ามันดีคือในแง่ของระหว่างวันนะมันก็จะแบบไม่เยอะไม่ไหลลงมานะคะเนื่องจากมันเป็นตัวแผ่นฟิล์มมันต้องลอกออกมามันไม่ได้แบบว่าโดนน้ำหรือจะแบบหลุดไหลออกมานะคะด้วยตามชื่อเขาเนี่ยเป็น Hyper Glossy นะเวลาทาแล้วว่ามันก็จะมีความ เงาเงานิดนึงนะคะ คือเขียนแล้วสวยเลยเขียนง่ายสำหรับมือใหม่หัดเขียนก็คือใช้ง่ายเลยนะคะ อันนี้ราคา 149 บาทหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลย แล้วก็ตามร้านบูธร้านวัตสันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีขายเนาะ ต่อไปนะคะก็คือ lucas papaw Ointment นะคะ อันนี้คือรีวิวมาหลายคลิปมากๆแล้ว เพราะว่ามันเป็นยาสามัญประจำบ้านของกบนะคะกบชอบมากใช้ดีมากจริงขนาด 25 กรัมเนี่ย ราคาก็จะแล้วแต่สถานที่ที่ซื้อนะคะ ก็อาจจะอยู่ที่ 200 ปลายๆไปจนถึง 300 ปลายๆอย่างงี้เนาะแล้วแต่นะ ส่วนตัวกบเริ่มใช้เพราะว่าปากแห้งปากลอกเป็นขุยอะไรเงี้ยกบก็จะมาทาก่อนนอนทุกวันนะคะแล้วหุยปากมันก็ดีมันมีความนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ถึงบางทีแบบดื่มน้ำน้อยอะไรเงี้ยปากก็ไม่แห้งแตกลอกเลยนะคะ ใครที่เพิ่งเป็นสิวแดงๆคันๆนะคะ ทาโบกไปเลยก่อนนอนตื่นมาสิวยุบใครสิวเป็นหนองเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้ผลมากๆ เป็นยาครอบจักรวาลจริงแมลงสัตว์กัดต่อยยุงกัดอะไรเงี้ยพอทาแล้วก็จะแบบไม่เป็นแผลเป็นเลยอะบางคนน้ำร้อนลวกอะเอามาแบบโบกๆอะก็หายทุกคนเป็นสิ่งที่กบคิดว่าควรมีติดกระเป๋าอะเอาไว้ที่บ้านหลอดหนึ่งแล้วก็เอาไว้ในกระเป๋าหลอดหนึ่งคือกบพกใส่กระเป๋าไว้ตลอดเวลาเพราะบางทีระหว่างวันเนี้ยมันคาดเดาไม่ได้บางทีสิวมันอาจจะโผล่ขึ้นมา หรือเราไปโดนอะไรเป็นผื่นคันแพ้เป็นแผลยุงกัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอามาทาได้เลยทันทีนะคะ ไปหาซื้อมาใช้กันดูมันถูกและมันดีจริง ๆนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้ต้องพูดถึงเลยทุกคนก็คือ Pond's Magic BB Powder นะคะ คือหลายคนน่าจะคุ้นนะคะเพราะเขาขายมานานแล้วนะคะก็มีขายตามห้างตามร้านทั่วไปเลยนะ ตัวนี้ 30 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ แต่ใช้ดีเกินราคามากๆนะคะ ตามชื่อเลยนะ ด้วยความที่เขาเป็น BB ใช่ปะเขามีความเหมือนแบบเป็นแป้งรองพื้นนิดนิดนึงนะคะ คือทาปุ๊บอะผิวเนียนใสวิ้งทันทีทุกคนแล้วมันเข้ากับทุกสีผิวเลยนะ ใครจะขาวใครจะแบบผิวแทนผิวสีน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย พอทาแล้วมันก็จะแบบกลืนไปกับผิว ผิวเนียนใสวิ้งเปล่งประกายทันทีนะคะ คือขอสารภาพเลยนะว่าตอนแรกอะไม่เคยใช้เลย แล้วก็คือได้ยินมาว่าแบบบล็อกเกอร์เกาหลีอะเหมือนเอาไปรีวิว แล้วก็โหโด่งดังมากนะคะ ตอนนั้นกบไปน่าจะเป็น Terminal 21 แล้วก็ไปที่ Gourmet Market ด้านล่าง แล้วกบก็เห็นว่าเฮ้ย มันมีเหลืออยู่ 2 กระปุกแล้วข้างๆอะโล่งหมดเลย เหมือนแบบมีคนมากว้านซื้อไปอะคือพนักงานเขาบอกว่าพวกคนเกาหลีคนจีนอะเวลามาไทยอะเขาก็จะแบบมากว้านซื้อกลับไปหมดเลย เพราะว่ามีบล็อกเกอร์ที่นู่นรีวิวแล้วแบบบอกว่ามันใช้ดีมากจริงเหมือน counter brand เลยนะคะ ซึ่งส่วนตัวนะกบใช้นะแล้วเทียบกับพวกแบรนด์ counter brand ที่เป็นแป้งรองพื้นอะไรประมาณนี้นะกบว่ามันแบบใช้ดีใกล้เคียงกันเลย แต่แค่อันเนี้ยเนื้อมันจะหนากว่านิดหนึ่งซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรนะ แล้วมันก็คุมมันได้ดีมากๆด้วยนะ มันทำให้ผิวใสผิว glow มากๆเลย อันนี้ดีมากจริงๆ เมื่อเทียบกับราคา 30 กว่าบาทนั้นคือแบบมันเกินราคามากทุกคนมันคุ้มมากนะคะ ใครที่ ชอบใช้แป้งแนวนี้นะคะ ซื้อไปเถอะ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ถนัดในการแต่งหน้าก็ไปใส่กระปุกแล้วก็แปรงอะมาปัดปัดก็ได้นะคะ ส่วนตัวกบชอบใช้เวลาที่เหมือนแต่งหน้าเราไม่ได้อยากให้แบบมันดูจริงจังเกินไป ไม่ได้อยากทาแป้งที่มันแบบทาแล้วรู้สึกว่าโหคนนี้หน้าแน่นจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทารองพื้นแล้วก็ใช้แป้ง pond's นั่นแหละทาแล้วแบบหน้ามันก็จะดูแบบสดใสใสวิ้งเป็นธรรมชาตินะคะ
Are you finished, Mr. Slane?
ต่อไปนะคะก็คือนี่เลยนะคะ Sola Cushion Ultra Matte นะคะ เป็น SPF 50 PA บวกบวกบวกนะ ตัวนี้จะบอกว่าทาแล้วนะคะ ผิวเรียบเนียนกริบเลยนะคะ แล้วก็เนื้อ matte แบบ matte จริงๆ matte สนิทเลยอะไม่มีความวาวใด ๆนะคะ แล้วเขาบอกว่าสามารถคุมมันได้ 18 ชั่วโมงเลยนะ เนี่ยเปิดมาก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะทุกคน อันนี้หาซื้อง่ายทุกคนหาซื้อได้ตามเซเว่นซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมินิมาร์ทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีขายนะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 29 บาท ไปจนถึง 35 บาทอะไรแถวๆนี้นะ ขึ้นอยู่กับร้านที่เราซื้อนะคะ เหมาะกับวันขี้เกียจขี้เกียจเพราะว่าทาไปแล้วเนี่ยเหมือนเป็นรองพื้นใช่ปะทาเสร็จแล้วก็คือไม่ต้องทาแป้งตามเลยไง เพราะว่ามันก็จะแห้งแบบ matte สนิทกับหน้าไปเลยนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ วันนั้นหน้าก็จะเนียนไปเลย ส่วนตัวชอบเนื้อเขานะคะ แล้วก็คุมมันหน้าไม่มันวาวนะ แต่ข้อเสียมีอันหนึ่ง ส่วนตัวกบรู้สึกว่าโทนสีเขาว่ามันจะไม่ค่อยเหมาะกับผิวกบมันออกจะเหลืองๆไปนิดนึงมั้งเพราะว่าเนื่องจากผิวกบมันออกไปทางชมพูแดงๆนะคะ แต่ถ้าใครแบบผิวสีออกโทนเหลืองอะไรเงี้ยทาแล้วก็จะเข้าเลยแหละอะลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะดี ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็น Eye Shadow นะคะของ sis2sis Long Wear Creamy Eye Shadow เบอร์ 01 นะคะ เขาก็จะมีหลายสีแต่เนี้ยสีที่กบชอบจะเป็นสี Peachy Cream เบอร์ 01 นะคะ ก็เป็นสีออกโทนส้มๆ เนื่องจากส่วนตัวกบจะชอบสีโทนส้ม เพราะว่ากบว่ามันเหมาะกับสีผิวกบนะคะ บางคนชอบสีออกชมพูออกแดงอะไรเงี้ยก็ลองดูสีอื่น อ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซองเนี้ย 2 ml ราคา 49 บาท หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป แล้วก็ร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ ที่กบชอบนะคะกบว่ามันใช้ง่ายดีทุกคน แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยนะคะ เวลาที่เราแต่งหน้าเราอยากได้ลุคใสๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็แบบอยากให้ตามันดูสดใสอะก็ทาอันนี้เข้าไปนะคะ มันดีนะคะ เหมาะกับคนที่แบบอยากแต่งหน้าเราได้ลุคแบบแนวธรรมชาติธรรมชาตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ย สีสวยติดทนนาน แต่เวลาล้างก็คือล้างออกง่ายนะคะ คุณภาพคือโอเคเกินราคามากนะคะ ไปหาซื้อมาใช้กันดูสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนละกันเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ ใครอยากให้กบรีวิวอะไรก็ขอเอาไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวกบจะค่อยๆทยอยทำให้นะคะ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ